หายใจเข้าวาดมือพนมสู่ หายใจออก วางหน้าผากชิดขา หายใจเข้ายืดแผ่นหลังสู่ หายใจออกย้ำแบ็ค จัตุลังคา หายใจเข้า สุนัขแรก หายใจออก สุนัขแมว มองตรงมาด้านหน้าจ้ำสู่มือกลางนะจ๊ะวางขาก่อนอ่าประนมตัวขึ้นประนมมือกลาง หายใจเข้าค่ะผลักดันสะโพกไปด้านหน้าและดันลำตัวไปด้านหลังนะคะ และหายใจออกกดมือลง ทิ้งศีรษะออกมา one ดันสะโพกไปด้านหน้าเยอะๆทิ้งศีรษะไป two three four and five ดันลำตัวขึ้น อันนี้อาจารย์ขอเป็น B นะคะ เราจะชูแขนขวาชนขา ชูแขนขวาแขนซ้ายฟิต ฝ่าเท้าไว้ หายใจเข้าค่ะ และหายใจออก ลงไปเหมือนเดิมสู่ A จากนั้นชูแขนขึ้น one two three four and five สลับ inhale plus one two three four and five จากนั้นดันลำตัวขึ้น แล้ววางสะโพกลง นอนลงไป นอนนิ่งเงียบๆก่อนนะคะ ให้หายเหนื่อยก่อน ไก่ไว้เจ้านะคะ ตึงหลัง รับรู้ความรู้สึกตึงหลัง ปวดปวดแปลกๆ ห้ารอบลมหายใจนะคะ จากนั้น standby เอามือทำสะพานโค้งเพื่อที่จะยกอก แล้วเอาใจกลางศีรษะปะพื้นนะคะ standby กล้ามเนื้อไว้ โอเค มือวาง นะคะ ตำแหน่งสะพานโค้งนะคะ วางข้าง inhale plus ใจกลางศีรษะปะพื้น พนมมือกลางอก one two three four and five วางตัว โอเคนะคะ ตะแคงตัวกดขาออกมา อ่า จากนั้นนอนพักผ่อน คลายกล้ามเนื้อขาไป lie down relax ไปเลยนะคะ เนี่ยอาจารย์จะจับบอลให้ เราฝึกอย่างนี้นะคะ อาจารย์จับบอลให้ ทีนี้จับบอลให้ปุ๊บ เราจะ เราจะไม่ warm ball แล้วเพราะเรา warm จากหูตาแล้วนี่จารย์จะให้ทำลักษณะสะพานโค้ง on ball อ่าโบตันลูก น้องมนต์นะลูก
อ๋อ
เอาเนื้อทรายก็ได้ลูก อ่าคุณตุ้ม ขึ้นสะพานโค้งนะคะ
ถ้ายิ่งสูงยิ่งยาก
สะพานโค้งจำได้ไหมที่เราไปนั่งบนบอลกันอะ
ต้องนั่งนั่งนั่งบนบอล
ใช่ที่เรานั่งบนบอลเงี้ยคุณตุ้มเห็นไหมแล้วผลักไป จากนั้นนะคะเป็น step นะคะ step ถัดไปจำนะคะคุณตุ้ม เห็นไหมคะ โอเคนะคะแค่นี้ก่อนแล้วอาจารย์ค่อยให้เลเวล โอเคทีนี้เข้าใจแล้วน้องก็จะนั่ง
พี่ตุ้มบอกว่าพี่ตุ้มไม่ต้องเอาบอลก็ได้
ไม่ได้ละ
มันลอยไปด้วยนะเพราะบอลมันสูง
คุณตุ้มสนใจไหมล่ะของจานเนี่ยใช้ดีมาก
บอกอาจารย์สูงเหมือนกัน
สูง
ไม่เอาอะอย่าเอาสูงเลยคืออย่าเอาสูง
โอเค ใช่ใช่แล้วล่ะฝึกอันไหนชินอันนั้นมันดีกับตัวเราเองถ้าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่ชินเนาะ
เดี๋ยวดูถ้าสูงเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ถ้ามันสูงเกินเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
อ่ะหนูลงไปลูก การลง ใช่ลูกก็ปิ้นมาลูกปิ้นบอลมาอ่าใช่ลูกถูกระดูกสันหลังไป ตำแหน่งแขนหนูทำให้มันสง่างามมาตันเลย
เดี๋ยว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 ใจเย็นๆนะ
อ่าลูกใช่ทำสะพานโค้งก่อนลูกเอองอเข่าถูกต้องจากตัดลงไปลูกน้องมน
ใจเย็น ใจเย็นๆนะคะ
ค้างท่ารอนะคะ
เอามือไว้ไหนอะคะ
หนูลงไปเลย
ไม่ต้อง
อ่าลงไปดิปิ้นบอลลงมาสิลูก ผลักบอลมาตรงกระดูกสันหลังแล้วหนูก็ลงไป
อ๋อเดี๋ยว
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะคุณต้องวางมือเลยค่ะ
วางมือตรงไหนอาจารย์
ประสานมือที่ท้ายทอยอ่ะเหมือน headstand นะคะแล้วดึงไป
อ๋อ ภาษา เดี๋ยวเดี๋ยว
หุบศอกเข้ามาถ้าศอกไม่หุบอ่ะเดี๋ยวจัดจัดให้
ไปทางข้างหลัง
อย่างนี้ลูกหุบแล้วหน้าไปหูลูก
อ๋อ
เยี่ยมเลยนะลูกนะนะแต่คุณตัวอาจารย์ช็อตจับหุบมา โอเคได้แค่นี้ โอเคนะคะจากนั้นอาจารย์จะให้ยกขาขวาค่ะ อ่าถูกต้องกันทั้งหมดหุบมาเรื่อยๆมันจะได้เป็นฐานโอเคยกขาขวาขึ้นค่ะ ยกทั้งหมด
อ่านะ
วันอยากนิดนึงนะลูก
เออ
เยี่ยมเลย
เออ
two three four and five another side inhale thrust one two โอ้เก่งจัง three four and five แข็งแรงมากนะคะโอเคจากนั้นดันตัวเข้ามาหาอาจารย์
จะต้องเดินขึ้นเลย
ฮะอ่ะใช่ใช่หนูใช้มืออย่างนั้นเลยลูกอ่าใช่อาจารย์ประตันเยี่ยมเลยแล้วนั่งกับพื้น
เอานั่งกับพื้น
ใช่ เอานั่งกับพื้นเป็ดอ่ะหน้าเซ็ตนอนนะนี่อาจารย์เน้นกล้ามเนื้อหน้าท้อง เน้นกล้ามเนื้อหน้าท้องลักษณะ shoulder stand นอนลงไปแล้วบอลวางไว้ที่เอ้ยบอลวางไว้ตรงนี้
ปลายเท้า
เออที่เท้าใช่ที่เท้า
ที่เท้า
แต่จะต้องเอาบอลไปดึงไงนะว่าตันเอ้ย
ฮะ
หนูจะต้องเอาบอลไปดึงพื้นด้านหลังนะลูก
เนี่ยหนูแอบลักไก่เตะบอลให้ รู้รู้ว่ามันต้องยก
หนูก็วางดีๆสิเดี๋ยวมันตีกันเดี๋ยวมันเออใช่อย่างนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูนอนลงไปแล้วมน อ่ะรถตันทำทำให้น้ำมนต์ดูทั้ง
ผมก็ทำให้ดูนี่เครียดเลย
อ่า ยกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าใช่หาตำแหน่งให้ดี
โอ้เหมือนจะเอาบอลลูกเล็กเลย
เดี๋ยวนะ
ใช่จ้ะบตัน
ไม่ถึง
พอบอลลูกใหญ่นี่มันหนักมากเลย
ไม่ถึงแล้วลูก ลงไปอีกลูกเดี๋ยวถึงเห็นไหมลูกถึงแล้วเห็นไหม
แต่
โอเค
เธอเปลี่ยนลูกทันทีพี่ก็อยากเปลี่ยนนะโอ้
ถูกต้องจ้ะบตันอย่างนั้นเลยจ้ะแข็งแรงมากอ่ะน้องมนต์ไปลูกก่อนที่จะทำจริงนะคะเยี่ยมมาจ้ะน้องมนต์
ยลูกใหญ่เลย
อ่ะถูกต้องจ้ะ ตำแหน่งแขนและถ้าไม่จับเบาะได้ไหมลูกวางอ่าใช่หนุนช่วงไหล่วางแบบนั้นนะคะคว่ำมือไว้ค้างท่าไว้ อ่ะคุณตุ้งไปคุณตุ้งชิดไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
อ่ะลากลากเบาะลงมา อ่ะลงโบตันมาโบตันแข็งแรงมากจ้ะขึ้นมาหาจานที่ใช้พลังกล้ามเนื้อท้องเยี่ยมเลยโบตันผ่านสุดๆมนเราขึ้นมาลูก
อ่านเลย
อันนี้ เก่งนะ โอเคคุณตุ้งจะลงไหมคะฝึกจริงจะได้ไม่กระขังกระเขือง
โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเราเอาลูกนี้ก่อนไหม
โอ้ยคุณตุ้งไม่ต้องแข็งแรงอ่ะใช่ค่ะคุณตุ้งยอดเยี่ยมมากเลยอ่ะวางมือสิ
นะ อ่ะ
คุณตุ้งจะไปค้างท่าแล้ววางมือก่อนวางมือให้อาจารย์ก่อน
เอามือตรงไหนนะคะ
วางมือคว่ำไว้อย่างงี้
เอามือเข้าตรงนี้เหรอ
วางมือคว่ำใช่ใช่
สวยงาม
โอเค
ถูกต้องสวยงาม
สวยงามนะคะอย่าแขนหายข้อโอเคดันขึ้นมากลับมานั่งลุกพร้อมนะคะ นะคะพอเข้านะตั้ง ลุกนั่งเลยนะพอออกนอนลงไปนะคะโอเคมา โอเค
นอนก่อนเหรอ
อ่ะอาจารย์ก็ปัญญาอ่อน มันต้องนอนสิท่านี้ลูก
อืม
ถ้าไม่นอนแล้วจะ shoulder stand ได้ไงโอเคนะคะ เข้าออก หนึ่ง เข้า ออก
มันต้อง
ไม่ต้องนะ
เดี๋ยวเอาใหม่
มันต้องค้างหน่อยอาจารย์เข้าแล้วก็
ไม่ เอาใหม่ใหม่
ค้างไว้สักแป๊บหนึ่ง
หายใจไม่ไม่ไม่หายใจเข้าดันบอลไปด้านบน
อ่าแล้วค้างไว้สักหน่อยอย่าเพิ่งออก
นะคะ พอหา เอาอย่างนั้นนะ
เออมัน
ไม่อาจารย์ค้างแน่นอนแต่อาจารย์ต้องการนับหนึ่งถึงห้าก่อนแล้วค่อยค้าง
ตามนั้นเลยตามนั้นเลย
ทำอย่างเงี้ยห้าครั้งหนูเข้าใจไหม พอครั้งที่หก holding โอเคไหมคะโอเค โอเค เข้า ออก หนึ่ง ไม่ต้องกระดกขึ้นมาสิลูกเข้า
แล้ว
ออกสอง
มันไม่มีแรงส่งมันมันขึ้นมาเองด้วยอัตโนมัติ
ไม่ได้นะลูกเข้า ออกสามพลิกหน้าท้องไว้ลูกอย่างนั้นเลยจ้ะอาจารย์เข้า เยี่ยมเลย ออกสี่ เยี่ยมเลยอาจารย์อย่างนั้นไม่ต้องฟิกมาลูกเข้าฟิกไว้ฟิกกระดูกสันหลัง เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กล้ามเนื้อท้องไม่ไหวใช่ไหม
ไม่ไหว
ไม่ไหวใช่ไหมโอเคไม่ไหวอาจารย์เข้าใจ
มันหนักท่านี้จะทำให้พุงยกไหม
คือ ถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยทำดีที่สุดแล้วนะคะ
คือเพราะว่าทำไมถึงไม่ไหวเมื่อวานยังไหวไม่ได้เพราะเมื่อกี้มัน
ยกไปแล้ว
มันมันไอ้นั่นไปแล้วไง
ไอ้นั่นก็กล้ามหน้าท้อง
มัน shoulder stand ไปแล้ว
กล้ามหน้าท้อง
ใช่
แล้วมันเยอะด้วยแล้วอีกหนึ่งของคุณตุ้มมันบอลใหญ่
สุดๆเลยนะ อ่า
มันยกจนเจ็บหน้าท้องแล้ว
อ๋อใช่เพราะว่า shoulder stand ก็ใช้กล้าม
หุ่นดีแล้วตา เนี่ย
น่าจะอย่างนั้นแล้วแตนเฮ้ย
เนื้อหน้า น่าจะอย่างนั้นโอเคแสดงว่าใช้เยอะไปวันนี้พอก่อนนะ
ใช่มันเลยมันเลยมันเลยไม่ไหว
วันจันทร์ค่อยว่ากันเรื่องกล้ามเนื้อหน้าท้องอ่ะวันนี้มากล้ามเนื้ออกอกกระชับ จัดตำแหน่งบอลให้ดีทำสัญลักษณ์ในใจไว้หรือเปล่าว่าบอลอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าไม่มั่นใจลองแตะอกทีดิเอาอกแตะพื้นชัวร์ไหมลูกหนูชัวร์ไหมโบตันเอ้ย
ชั่ว
อ่ามนแล้วลูกตุ้งชัวร์นะคะ
พี่ก็บอกแล้วว่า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 บอลอยู่ตำแหน่งไหน
อ่าหนูหนูหนูลงมาถ้าไม่มั่นใจลองแตะครั้งหนึ่ง โอเคจากนั้นยืดไป ยืดไปกลับไปสู่ the center go back to the center
อ๋อ go back
อ่ะ มา โอเค โอเค โอเคนะคะพอหายใจเข้าหลักกระดูกสันหลังตั้งตรงกดกระดูกสันหลังส่วนเอวลงต่ำหายใจออกอกแตะพื้นเข้าออก หนึ่งเข้าสปริงขาได้หมดเร็วๆลูกออกสองลูกอ่ะแย่เข้า ออกสาม เข้า ออกสี่ take a break ก่อนอาจารย์ต้องตำหนิตำแหน่งแขนในมนศอกไม่กลางข้างหาตัวนี่มันฟิตเนสแล้วศอกระนาบข้างลำตัว อ่ะลงมา เอาคุณตุ้งมองโอเคนะอย่างนี้นะ
ชิดชิดลำตัวอ่ะพยายามจะชิด
โอเคมาใหม่ again more เรามาคุยกันนะเก้าครั้งนะคะครั้งที่สิบ hold เข้าออกหนึ่ง เข้า ออกสอง เข้า ออกสาม เข้า ออกสี่ เข้าออกห้า เข้าออกหก เข้าออกเจ็ด เข้าออกแปด เข้าออกเก้า holding ปลดมือมา one two three four and five สุดยอดเลยนะคะคุณตุ้งกับโบตัน ยอดเยี่ยมมากนะคะน้องมนไม่เป็นไรนะลูก
ค่ะค่ะ
เท่าที่ทำมันดีที่สุดแล้วเป็นไงภูมิใจไหม เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะสิบหกแล้ว
เออ
พอละ
พอภูมิใจไหม
เพราะวันนี้หลายท่าแล้ว ตอนแรกจะบอกให้แค่สามท่า
แต่รู้ไหมเมื่อกี้พี่คิดว่าไงนี่ขนาดเก้าครั้งเกือบตายเป็นเอาสองชุดตายแน่ แต่เมื่อกี้แรงนี้ดีเลยดีจังเลย
เพราะวันนี้
ไม่
นะคะมันต้องใช้เวลามันต้องใช้สมา
เมื่อวานบอลเมื่อวานเราฝึกบอลน้อยไงโบตันเขาก็เลยเข้าใจว่ามันเบาโบตันเขาอยากจะเบิ้ลแต่มาตรงนี้โบตันเขาเข้าใจแล้วอาจารย์ให้
เออ
เพราะวันนี้มีทั้งสะพานโค้งหนึ่ง
เลเวลสูงแล้ว ใช่มีหลายอย่าง
แล้วก็มีเขาเรียก
ยกอ่า
ยกสองแล้วแล้วก็แฮมสาม
เนี่ย อาจารย์ก็จะสอนแบบนี้
อันนี้สี่อันนี้ถ้าถ้ามีหลายท่าก็พอนะ
อ่ะคุณตุ้ง อีก กาพานาอาสนะอบอ่า don't forget don't forget นะคะบอลเล็กนะ small one เอา small one เอา small one ให้พี่
ใหญ่ อันนี้อัน นี้ อันนี้ ใช้ได้ไม่ได้
ไม่น่าเท่ากันบอลนี้กับบอลนี้
ตุ้ง
มนมนยังไม่มนยังดูพวกพี่ก่อน
นะคะดู
เอ๊ะรู้สึกว่าต้องเอาบอลไปข้างหน้าหน่อย เพื่อที่จะวางเท้า
ใช่ใช่ตำแหน่งมือก็ใกล้บอลนะคะหนูจะยกขึ้นมานะ ใช่จ้ะบอตันเยี่ยมเลยเห็นไหมคะบอตันยกหัวไหล่ขึ้นมาให้สูงอีกนิดนึงสิลูกเยี่ยมเลยแล้วขาลงต่ำอีกหน่อยลูกขาล่างลูกขาขาอ่าใช่
อาจารย์หนัก
ยอดเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยจ้ะบอตันเยี่ยมเลยค่ะคุณตุ้งโอเคคุณตุ้งยกไหล่ขึ้นให้สูง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พักนาน
กลับมาพักก่อน take a breath
พี่ตุ้งเอาแขนใกล้บอล
แข่งกับบอลใช่ไหมโอเค
ยกไหล่ขึ้นให้สูงแล้วดันขาหลังให้ต่ำลง อ่ะอ่ะมาเดี๋ยวอาจารย์มองให้มองให้จะได้จัด step สวยว่าสวยยังไง อย่างนั้นจ้ะ อย่างนั้นจ้ะ อ่ะยกไหล่ขึ้นยกขาหลังให้ต่ำลงลูกมาตันเลยอย่างนั้นเลยจ้ะขานี้ขึ้นมาลูก
ขึ้นเลยละ
อ่ะไม่เป็นไรทำใหม่ อย่างนั้นเลยจ้ะ
ยกตัวขึ้นหน่อยบอกเพื่อนบอกได้
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยค่ะคุณตุ้งถ้าคุณตุ้งทำกับบอลได้นะ
เพราะมันมีบอลรับอยู่ไง
อ่า
ใครก็ทำได้
แต่ก็หนักใช่ไหมคะคุณตุ้งหนักไหม
อาจารย์
หนักเนี่ย
หนักแขนนั่นน่ะนะ
หนัก
และแล้วเราให้ความรู้สึกในแบบไหนการขณะที่มีบอลกับไม่มีบอลนะนักเรียนรู้สึกว่ามันหนักเหมือนกัน
หนักแขน ถ้ามีบอลนั้น
ให้ความรู้สึกต่างกันไหม
น้ำหนักเราไปลงที่บอลไงมันไม่ได้ไปลงที่แขน
มันก็เลยจะเบากว่า
อ่าใช่ตัวเราไปอยู่ที่บอลเลยไง
อืม
ถ้าไม่มีบอลตัวเราต้องเอาแขนรับไว้เราก็รับไม่ไหว
อืมนั่นแสดงว่าแสดงว่าไม่มีบอลจะจะจะใช้พลังมากกว่า
มากกว่า
โอเค โอเคทีนี้อาจารย์อยากสอนให้นักเรียนเอาเอาคอไปพันข้อเท้า
พอไปพันข้อเท้า
อืม
ไม่สมมติเราอาจารย์อยู่ในท่า lizard ใช่ไหมจำได้ไหมคะ modify lunge
อ๋อ
เห็นไหมคะและอาจารย์ต้องการให้อาจารย์ค่ะอาจารย์เคยสอนตรงนี้อาจารย์ต้องการให้นักเรียนมุดลงไปเพื่อตรวจสอบว่าไปได้ไหมโอเคไหมคะ
รู้สึกเคยเคยเคย นานแล้ว
อาจารย์ลองทำให้ดูก่อน
เห็นไหมคะ ทีแรกก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมจำได้ไหมคะ set lizard pose
ค่ะ
พอ lizard pose ปุ๊บอาจารย์นับหนึ่งถึงห้าปุ๊บพออาจารย์ระดันลำตัวขึ้นมาปุ๊บพออาจารย์ลง modify lunge ปุ๊บ จากนั้นนะคะมือ เรียกว่ามือฝาจับข้อเท้าซ้าย
มือซ้าย
ส่วนมือซ้ายดันขึ้นมาดันขึ้นมาวุบ เห็นไหมคะวุบขึ้นวุบขึ้นมา
ตัวต้องอ่อนมากเลยนั่นนะ
โอเค ดึงปุ๊บ โอเคไหมคะ
แค่นั้นใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่แค่นี้ พอกระดูกเชิงกรานเปิดมันจะได้ทำอีกาพานาสนะได้ดีอ่ะมา
อาจจะ
เริ่มจาก down dog
อาจจะสับสนท่านิดหน่อยนะอาจจะต้องทำด้วยจะได้มอง
สับสนเหมือนกัน
ใช่
เออสับสนเหมือนกัน
เออ
สับสนใช่ไหมโอเคนั้นเริ่มจากท่า
จำไม่ได้ไงเพราะเรา
down dog Inhale ค่ะหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออกนะคะวางขาปุ๊บ สู่ lizard pose เลย ตำแหน่งมือ forearm นะคะประสานมือไว้ หน้าขาหัวเข่าหลังเท้าราบค่ะ งดงามทุกคนเลยนะคะถูกต้องทุกคน จากนั้นนะคะตามองต่ำวางมือเต็มพร้อมดันลำตัวขึ้น สู่ modify หลังมาแล้วผลักเข้าไปลองผลักดูสิ เรากระตุ้นเชิงกรานนะเราจะใช้งานค่ะ โอเค จากนั้นตามองต่ำวางมือเต็มพลิกปลายเท้า modify หลัง ใช่แล้วมือซุกเข้าไป ศอกระนาบพื้น forearm
สงสัยจะไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมลูก
มันล้าง
ถ้าหนูไม่ได้ balance ใช่ไหมลูกถ้าหนูไม่ได้ปุ๊บหนูใจกลางศีรษะปักพื้นแล้วหนูวางนี้ได้ไหมลูก ใช่เลยจ้ะอาจารย์ ศีรษะปักพื้นได้ไหมลูก
มีมือไปไหน
คะอย่างนั้นเลยค่ะคุณตุ้มอีกมือไปจับปลายเท้าไว้
ไม่
ปลายเท้าอีกข้างค่ะคุณตุ้มค่ะ
วาย
ล้วงไป
มองไม่ถึง
ไม่ล้วงได้แค่นั้นโอเคไหมคะคุณตุ้มคะ
ค่ะ
โอ้
โอเค one ตำแหน่งขาคุณตุ้มสวยมากเลยนะคะ two น้องมนเยี่ยมเลยจ้ะน้องมนเก่ง
โอเค
three four five จากนั้นอาจารย์ต้องการให้คุณตุ้มกดขาหลังให้ตรึงแล้วถีบปลายเท้ายกไหล่ให้สูงขึ้น โดยการใจกลางศีรษะยังคงปักพื้นอยู่ค่ะ
อืม
เปลี่ยนแต่ตำแหน่งขาค่ะ ใจกลางศีรษะปักพื้นอย่างเมื่อกี้เลเวลใช่แล้วยกขึ้นมา
นึกภาพไม่ออก
Inhale press อย่างนี้ค่ะ one
อ๋อ
two three four and five กดตัวลง จิกไปเท้า ใช่จิกไปเท้าอย่างนั้นเลยค่ะคุณตุ้มสไลด์มาเลยเยี่ยมแหละนี่คือจุดประสงค์
ค่ะ
ไม่
มัน
เพราะหมดแรงตอนที่อาจารย์ได้ค้างค่ะหมดแรงตอนนั้นใช่ไหมคะ
หมดแรง ใช่แต่จริงๆแล้วมันได้ที่แล้วนะ
ทำได้ที่ใช่ไหม
ใช่ เพียงแต่ว่าหมดแรง
โอเค เหยียดฉีกขานะฉีกขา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 วุ้บ อ่ะโอเค
อืม
ไม่ต้องงอเข่า
ไม่ต้องงอเข่า
ไม่ต้องงอเข่าหน้ายืดขาให้ตึงเลย จากนั้นหนูก็ดกขาหน้าแล้วยกขามา หนูงงไหม
อีกาไปเลยนะอีกาเลยใช่ไหมคะ
ทำหนึ่ง ให้นาฬิกาเลย
อีกาเลย
โอเคโอเคเวียบฟับอ่านะคะพอมาถึงจุดนี้ปุ๊บขาตึงหมดเลยเห็นไหมคะตึงปกตินักเรียนจะงอ
อืม
จริงไหมลูกนี่เราไม่งอแล้ว
ตึงไปข้างหน้า
ใช่เราจะไล่ไปข้างหน้าแล้วเรากดปลายเท้านี้แล้วยกขึ้น จับลง
อืม
ขามันยังไม่ตึงเลยนะ
ลองทำดู นะคะขาตึง ถ้าไม่ตึงปุ๊บเดี๋ยวฝึกหนุมานต่อ อย่างนั้นแต่ว่าตัน
พวกข้างยังมาครบใช่ไหม
ถูกต้องที่สุด ใช่ท่วงท่าถูกต้องที่สุดแต่หนูยังไม่มีพลัง
ใช่
หรือหนูหาบางสิ่งบางอย่างไม่เจอ balance เยี่ยมเลยลูก หนูต้องกดขาหน้าลงมาสิลูกหนู
เออ
forget ใช่ไหมล่ะหนูเหนื่อยแล้วหนู forget
ปวดปวดขาหน้ายังไงอ่ะ
ไม่ใช่กดกด
อ๋อ
กดให้มันต่ำไง
เอากด
มันจะได้มี balance กับขาหลัง
เออ
เหนื่อยแล้วลืมอ่ะ
อืม เรียกพี่พรมาสิ เรียกเจ๊พรมาสิ
เนี่ย
อ่ะ
อ๋อเราไม่ได้ปล่อยขาลง
เห็นไหมคะการ slide the shoulder การ slide the shoulder นี่ important เห็นไหม โอเคอาจารย์จะให้ slide shoulder ก่อนแต่อาจารย์ยังไม่ให้ยกโอเคนะ
อืมสไลด์อย่างเดียวไหนไหนจะทำสไลด์อย่างเดียว
ถ้ายกได้ก็ยกนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนื่อย
แบบ
Slide up and down up and down
เดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูสิ
โอเค
สไลด์แบบไม่ยกยังไงล่ะ
นะคะเห็นไหมคะไปเท้าจับ up
ได้เรายกแล้ว
and down up and down อาจารย์รู้สึกว่าหนูจะยกอ่ะ
ยกแล้วไปเดี๋ยวอาจารย์ยกเลย
อ่ะอ่ะทำ
เออ
วันนี้
ใช่ ท่วงท่างดงาม แขนคานติดลูกคานออกไป
หืม
คานออกไปด้านปลายเท้าอ่ะ คานออก
แขนอ๋อแขน
คานไปอีก คานไปอีก เหยียบ ว่า โน้มตรงมา
โอ้ย
ยกขาหน้าขึ้น
ไม่มีแรงแล้ว
ยกขาหน้าอย่างนั้นเลยครับคุณครู เหยียบ
โอ้
มุกมากดขาหน้าลงเยี่ยมแหละขยายยังคุณครู again more
เดี๋ยวอาจารย์
ใช้ take a break นะคะจะโฟกัสกล้องดื่มน้ำได้นะคะ